สวัสดีครับ HouseTreePeople นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการฟื้นฟูต้นมอนสเตอร่านะ เพื่อนคนหนึ่งครับที่อยู่ในกลุ่มต้นไม้เหมือนกันนะครับ เขามีปัญหาคือว่าต้นมอนของเขาเนี่ยมันทรุดโทรมมากเลย เขาส่งรูปมาให้ดูเนี่ยมันก็แย่เหมือนกัน คือมีทั้งใบเหลืองรากเน่าต่างๆเลย เขาอาจจะเลี้ยงแล้วให้น้ำมากเกินไป และที่สำคัญคือว่าดินมันไม่มีแร่ธาตุใบมันก็เลยเหลือง คือเพื่อนคนนี้ก็เลยขอให้เราช่วยฟื้นฟูต้นไม้ครับ เขาก็เลยส่งต้นไม้มาเยอะแยะเลย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องเรื่องของมอนสเตอร่าก่อนเลย เดี๋ยวพาไปดูคลิปเก่า ว่าสภาพเดิมเป็นยังไง แล้วผมต้องทำไงกับมันบ้างนะครับ
ทำอะไรคะ
มีคนส่งต้นไม้มาให้ซ่อมครับ มาให้รักษาใหม่ คือมีหลายต้นเลยนะ ต้นนี้เน่า รามพอได้รากเขาพอจะมีอยู่บ้างเนี่ย ก็เลยแกะมาเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนดินซะหน่อยครับ เดี๋ยวลองดูว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงเนาะแต่อาจจะต้องตัดหลายส่วนเหมือนกันนะ เพื่อให้เขาลดการคายน้ำเนี่ยดูอันเนี้ย คือเน่าเน่าเละเลย น้ำออกมาเลยนะ เน่าเข้าไส้เลยครับ วิธีการฟื้นฟูต้นไม้นะครับอันดับแรกก่อนเลยเราต้องสังเกตว่า ถ้าใบมันมีลักษณะเป็นแบบนี้มีการเหลืองแล้วก็ขอบไหม้แบบนี้ ให้เรามาดูที่เครื่องปลูกก่อนเลยนะครับบางทีเครื่องปลูกอาจจะชื้นเกินไป จับดูจะรู้ว่ามันมีอาการฉ่ำน้ำมากๆดังนั้นเราต้องแกะ กระถางออกมาก่อนเลยครับมาเช็ครากก่อนเลยว่ามันมีรากตรงไหนเน่าบ้างนะครับ เมื่อเราเจอจุดที่รากเน่าเป็นสีดำแบบนี้ครับมันจะฉ่ำน้ำ ดังนั้นเราจำเป็นต้องตัดออกครับ โดยที่ถ้าเกิดมีรากอากาศแบบนี้เราจำเป็นจะต้องเก็บรากอากาศนี้ไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราตัดรากออกไปบางส่วนแล้วเราก็ค่อยๆขูดเอาเนื้อที่เป็นดำๆนี้ออกครับอาจจะใช้มีดตัดในตอนแรกแล้วก็อาจจะใช้ช้อนในการขูดนะครับแต่ที่สำคัญคือว่ามีดหรือช้อนหรือมือเราเนี่ยจะต้องสะอาดนะครับเมื่อเราจัดการกับรากที่ดำๆออกไปได้แล้วเนี่ยเราก็เอามาแช่น้ำครับบางคนอาจจะใช้น้ำยาเร่งรากช่วยก็ได้แต่ว่าของผมนี่จะถนัดเป็นน้ำเปล่าสะอาดและเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเอาครับเมื่อเราทิ้งไว้จนมีรากฝอยสีขาวออกมาแล้วเนี่ยเราถึงจะไปลงดินครับ เป็นดินหมักล้วนๆเลยเนาะ ให้มันมีความชื้นพอสมควรแล้วก็ร่วนโปร่งมากๆแบบนี้ คือดินหมักที่เราทำเนี่ยเราหมักจากใบก้ามปูนี่แหละ คือปัญหาของการใช้ดินคือมันดินมันจะแข็ง มันเป็นเหตุผลที่เราต้องหมักนานถึงสี่เดือนนะ เพื่อให้ใบก้ามปูแล้วก็สารอาหารที่เราใส่ในนี้มันย่อยสนิทเลย โดยที่ในนี้ไม่มีเคมีไม่มี อี เอ็ม ไม่มี น้ำหมักไม่มีอะไรช่วยย่อยเลยนะครับคือการเป็นย่อยด้วย สภาวะธรรมชาติล้วนๆใช้ใบก้ามปูแล้วก็ ใช้ส่วนผสมที่เป็นอินทรีย์วัตถุอื่นๆซึ่งใครจะผสมกาบมะพร้าวหรือผสมใบก้ามปูหมักก็ได้นะก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนที่จะสะดวก โอเคนี่แหละตัวต้นที่พูดถึง ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้ว จากคลิปที่ให้ดูตอนแรกอะที่ใบมันเน่าเนี่ย นี่คือใบเก่าผมยังเก็บไว้ นี่ด้วยนี่คือใบเก่า ที่ผมยังเก็บไว้ นะครับ เก็บไว้เพื่อให้รู้ว่าอ่าต้นนี้คือฟื้นฟูจริงๆ สองคือมันเป็นสัญลักษณ์ด้วยว่าอันนี้คือต้น ที่เขามาฝากฟื้นฟูไว้เนาะจะได้ไม่ปนกันก็ต้นนี้ครับพอเปลี่ยนดินแล้วเนี่ยจากกาบมะพร้าวล้วนนะฮะจริงๆกาบมะพร้าวอ่ะถ้าคนเลี้ยงเป็นเลี้ยงได้นะไม่มีปัญหาอะไร หรือจะเลี้ยงดินผสมกับกาบมะพร้าวหรือสูตรอื่นๆก็ได้ จริงๆต้นไม้อ่ะถ้าเราเข้าใจเขาสักนิดนึงอ่ะใช้วัสดุปลูกอะไรก็ ก็โตได้หมดนะแต่ของผมจะถนัดก็คือใช้ดินตอนนี้เปลี่ยนเป็นดินหมักรากเขาเกาะดีหมดแล้วโชว์ให้ดู โอ้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างใบนี้นี่ ใบนี้ก็เพิ่งออกใหม่ก็ค่อนข้างโตดีมากเลย แล้วสังเกตว่าพอเราเลี้ยงดินแล้วพอเวลาคลี่ใบใหม่ปุ๊บก็แทงหลอดใหม่ พร้อมที่จะออกอีกนะครับโดยของเราเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นดินหมักของเราเอง มันก็จะมีแร่ธาตุในตัวโดยเฉพาะมอนสเตอร่าใบใหญ่ๆพวกนี้ต้องใช้พลังงานในการออกใบใหม่ ดังนั้นมันมีโอกาสสูงที่ใบมันจะเหลืองได้ง่าย ถ้าดินดี มันก็จะทำให้ใบมันเขียวอยู่เสมอนะครับ มันเป็นตัววัดตัวหนึ่งว่าเราเลี้ยงดินมันมีคุณสมบัติที่ดีพอไหม หลายๆคนอาจจะถนัดเลี้ยงกาบมะพร้าวแล้วก็โรยปุ๋ยละลายช้าซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่เราจะต้องสังเกตว่าปุ๋ยมันจะมีระยะหมด และด้วยความที่มันละลายช้าเนี่ยเราจะลืม เราก็จะเว้นช่วงไปมันทำให้ดินกว่าจะมารู้อีกทีก็คือต้นไม้ก็ใบเหลืองไปแล้ว ดังนั้นการเปลี่ยนดินหมัก ในสูตรของผมเนี่ยมันก็สะดวกตรงที่ว่าใช้ดินหมักเนี่ย เป็นตัวปลูกเลยถ้าต้องการให้ดินมันโปร่งหรือกระถางมันเบาขึ้นอ่ะก็อาจจะผสมใบก้ามปูหมักก็ได้ และอันที่สองคือดินมันมีแร่ธาตุอยู่แล้วถ้าสมมุติว่า ดินมันพร่องเราก็ค่อยเติมตราบใดที่ดินมันยังอยู่ในกระถางเนี่ย โอกาสที่แร่ธาตุมันจะหมดแล้วทำให้ใบเหลืองมันก็น้อยอันนี้แล้วแต่เทคนิคนะถ้าใครถนัดปุ๋ยละลายช้าก็สามารถใช้ได้ นะครับตอนนี้รากแข็งแรงมากรากฝั่งนี้ใหญ่เริ่มเทิมเลย วิธีการนะครับถ้าเกิดมอนสเตอร่าเราอ่ะ มีลักษณะที่ใบเริ่มตกใบเริ่มเหลืองหรือมีขอบไหม้ แบบนี้นะโดยทั้งๆที่เราอยู่ในร่มไม่ได้โดนแดดเลยแต่ใบก็ไหม้ให้สันนิษฐานว่าหนึ่งน้ำอาจจะมากเกินไปเครื่องปลูกอาจจะแฉะเกินไปนะครับรากอะสังเกตอะบางทีหยิบรากขึ้นมาเนี่ยพอบีบไปมันจะมีน้ำออกมาด้วยสองคือถ้าใบเหลืองในลักษณะแบบนี้ แปลว่าขาดสารอาหารพอใบเหลืองมากๆปุ๊บมันก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นไหม้สีน้ำตาลแบบนี้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับไหม้แดดนะไหม้แดดก็คือว่าตรงส่วนที่กระทบแดดพวกนี้มันก็จะไหม้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ไหม้จากขอบเหลืองๆด้านล่าง ซึ่งมันมีบทความอยู่ในเพจ HouseTreePeople เนาะตามเข้าไปดูได้ดูกันไปแล้วเนาะว่าเราฟื้นฟูกันยังไงนะครับผลลัพธ์มันเป็นยังไงก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ กว่าที่เขาจะกลับมามีใบที่แบบสวยงามแบบนี้ คือผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องของต้นไม้นะแต่ว่าเราเลี้ยงตายมาเยอะเราก็เลยสงสารนะเราไม่อยากให้ต้นไม้เขามีปัญหาอีก ดังนั้นถ้าเกิดเราช่วยอะไรได้เนี่ยก็เราก็อยากจะช่วยหรือใครต้องการคำแนะนำอะไรเท่าที่เรารู้ว่าเราจะยินดีตอบให้เลยเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับ HouseTreePeople ครับบ้านคนต้นไม้สวัสดีครับ บ๊ายบาย